หมาน้อยนอน มันเป็นลักออกแต่หึงนะ สีนั่นงามสีนั่นน้ำตาลน่ะ
อีหมู อีหมูอันนี้ก็อีหมู
ป้าขนมันน่ะคืองามแท้
อี อีชาโคไอ้นี่แบ็ค
ขนมันงามหนเนาะ
นี่น้องแบ็ค นี่น้องชาโค
เจ้านายเป็นคือบ่ออกไปเลี้ยงมันนะ
อืม
แต่สั่งเด้ยะหน้าผู้อยู่อยู่พุ่นน่ะหน้าผู้อยู่อยู่ แต่สั่งเนาะ
นอนทาไหมลูกเขาจีว่านอนทานี่กินไก่เด้เนาะนอนทาไหมนอนทาไหม
อืมโหมันเดี๋ยวเนี่ยโหมัน
เออ เออโอ้มันล่ะ หมาป่าของแท้นี่
เฮ้ เฮ
ลัก้ลี่ออกในป่าหมาป่าของแท้
อันใหญ่ขึ้นแล้วอย่าดื้ออย่ามึนเด้อ ใหญ่ขึ้นแล้วอย่าดื้ออย่ามึนเด้อเฮ้ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นเหลียวมุมกล้องค่ะพุ่นน่ะ